เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่เกม Digging House นั่นเองนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมได้รับงานงานหนึ่งมานะผู้ชมครับ เป็นงานที่ดูเหมือนว่าเราจะต้องไป ขุดศพในสุสานนั่นเองนะครับ แต่คนที่จ้างวานเราเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราจะต้องไปเอาอะไรนะครับ เพียงแค่บอกว่าให้เราไปขุดศพแค่สองสามศพเท่านั้นเอง และดูเป็นงานที่น่าจะแบบได้อย่างง่ายๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจรับงานนี้มานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเริ่มเกมเลยครับ นี่มาแล้วครับผม เหมือนจะมากับเพื่อนเราด้วยปะ น่าจะมากับสองคนนะ ผมเอาเพื่อนผมมาด้วยคนหนึ่งนะครับ แต่ผมว่างานนี้ไม่น่าถูกกฎหมายปะวะ แล้วดูการอินเสิร์ตสถานที่ไง มันบอกไปปะวะว่าต้องขุดศพไหนบ้างอะ เฮ้ย ผมเห็นมีอะไรในศาลาครับ ขาวๆ มันจะเป็นเอกสารหรือเปล่า แล้วมีดอกตรงนี้ด้วย ดอกไม้นะ เฮ้ย ว้าว ให้ผมเข้ามาตั้ง การตั้งค่าในนี้เหรอ อ้าว เชี่ย กดผิด เอาใหม่ครับ ไม่มี setting นะ ข้ามได้เลยไหม โอเค คุณผู้ชม ดู intro ใหม่แล้วกัน เมื่อกี้เหมือนเราจะอยู่ในสุสานแล้วนะ แล้วก็มีรถบีบแตรเรียกเรานะครับ เราก็เลยหันไปมอง เฮ้ย ใครวะ หรือว่าเพื่อนเรามารับ เป็นไปได้ครับ เฮ้ย ใครวะ ต่อเลย โอเค จริงด้วย โอ้โห ไม่ได้ครับ เมาส์เร็วสัตว์ เร็วอยู่ดี นะ ไปประมาณนี้ครับ ผู้ชมจะได้ไม่เมากล้องนะ คอม ซีจ้า เฮ้ย อะไรวะ เนี่ยเดเนเบอร์ ถึงเพื่อนบ้านนะครับ ใครอะ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ดูเหมือนว่าเราจะต้อง ไปตามเสียงที่ บีบแตรใส่เรา น่าจะ น่าจะบีบแตรให้เราแหละ เราอาจจะมาไว้อะไรคนที่ เสียชีวิตไปแล้วครับ อาจจะเป็นคนรู้จักเราหรือ คนรักเราก็เป็นไปได้ วิ่งได้นะครับ โอเค มาละ ใครวะ เปิดประตูก่อน หรือเราเป็นเจ้าหน้าที่สุสาน แบบดูแลสุสานอะไรอะ คุยดิ เอ้า อ๋อ เข้าไปรถเลย มันมารับเรานี่หว่า เออ แล้วนี่เรากำลังจะไปไหนกันเนี่ย
To an old farmhouse. We've got some work to do there.
เพื่อนเรานะครับ ชื่อจอห์นนี่นะ เราเนี่ยกำลังจะไปที่ฟาร์มเก่านะ เราเนี่ยมีงานจะต้องไปทำที่นั่นนะ แล้วงานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
Look, don't judge me for this. Remember those two guys.
นี่ฟังนะ อย่าเพิ่งตัดสินจะเลย เอ่อ นายจำเกี่ยวกับชายสองคนนั้นได้ไหม ใครวะ ฮะ คนที่พวกเราขับรถชนเขาตายงั้นเหรอ พวกเอ่อ สโลวาเกียหรือว่า อะไรวะ ยูโกสลาเวียน อะไรสักอย่างนะครับ เออ อะไรทำนองนั้นน่ะ ฮะ ไอ้จอห์นนี่มึงไปชนคนตายเหรอวะเพื่อน
Yeah, those two. They've been visiting me in my dreams. I might be cursed.
เออ นั่นแหละเพื่อน สองคนนั่นแหละ พวกเขาได้มาเข้าฝันฉัน แล้วดูเหมือนว่าฉันจะถูกสาปแล้วหรอวะ อ้าว ชิบหายแล้วจอห์นนี่เพื่อนรัก แล้วทำไมนายถึงจะต้องไปที่ฟาร์มนั่นน่ะ
We need to dig them up and burn them.
เพราะว่าฉันคิดว่าเราจะต้องไปขุดศพนั่นขึ้นมาแล้วก็เผามันทิ้งซะ อะไรนะ
You heard me. I read it in some book a few days ago. It's the only way.
นายได้ยินถูกแล้วนะเพื่อน ฉันได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาเมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะ มันเป็นหนทางเดียวที่เราจะทำได้ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับมึงวะเนี่ยเพื่อน
We've got to help. Just ask the guy for permission to dig on his property.
ยังไงมึงก็ต้องช่วยกูอยู่ดีนะเว้ยเพื่อน เราแค่ต้องไปขออนุญาตคนที่ดูแลสถานที่นั้นน่ะเพื่อจะขุดศพนั่นขึ้นมาเนี่ย เอาล่ะเอาล่ะเพื่อน แต่ว่าถ้าสมมติว่าข่าวนี้มันแพร่ออกไปเนี่ย กูซวยเลยด้วย เพราะว่ากูถูกบังคับให้ทำสิ่งนี้อ่ะ แล้วจริงๆแล้วกูก็แบบบริสุทธิ์ด้วยอ่ะ เออ มึงจะทำกูซวยนะเว้ยจอน นี่
You have my word.
ไอ้คำนี้มันพูดว่าคุณมีคำพูดของฉันนี่มันหมายถึงว่ายังไงวะ หมายถึงว่าเรามีหลักฐานเหรอ หรือการยืนยันจากจอนนี่ว่าเราบริสุทธิ์หรืออะไรอย่างงี้ปะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ประโยคนี้ โอเค และแล้วเราก็ดูเหมือนจะมาถึงแล้วนะครับ ที่กล่าวไปตอนแรกก็คือเข้าใจผิด ไม่ใช่การจ้างวาน ก็ไม่ได้จ้างหรอก ก็แค่เพื่อนขอความช่วยเหลือละ โดนผีเข้าสิงนะครับ จากคนที่ไปขับรถชนเขาตาย สองคนเลยนะ เป็นเหมือนชาวสโลวาเกียหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเรานะ ให้เรามาช่วยทำสิ่งนี้ จริงๆแล้วเราบริสุทธิ์นะครับ เราก็เลยแบบ เฮ้ย เหี้ย ไม่อยากจะช่วยเลยว่ะ อะไรอย่างงี้ แต่ว่าเพื่อนนะ โอ้ มันภาษาอะไรไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ แต่มันรู้สึกว่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ โนเอ่ออ่านไม่ออก ไม่อะไรสักอย่างครับนั่นแหละ แล้วทำไมเขาถึงมาฝังที่นี่วะ อ๋อ หรือว่ามันอารมณ์เหมือนแบบว่า เป็นคนที่ แบบคนที่อยู่แบบบ้านนอกอะอธิบายไม่ถูกป่ะหมายถึงว่ายังไงดีวะเหมือนคนพื้นเมืองหรืออย่างงี้ป่ะแล้วตอนนี้มึงไม่ไปกูกับเพื่อน แหมยืนแอคเลยนะไอสัตว์ไปกูดิเหี้ยเดี๋ยวโดนคู่ มึงไม่ใช่หรอที่โดนผีหลอกอะเว้ยเลยแล้วนี่อะไรครับ ใบปลิวเหรอ อะไรอะ เหมือนมีการมาส่ง ซอสมะเขือเทศอย่างนั้นเหรอ อะไรวะ งง ทำไมต้องเอาซอสมะเขือเทศมาส่ง เฮ้ยหรือเราจะแบบเรียนเป็น มันเฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังวะ เฮ้ย จอห์นนี่เพื่อน ยืนแอคทำไรอ่ะไม่ช่วยกูหน่อยวะเฮ้ยเคาะประตูหน้าบ้านดิแต่สวัสดีครับสวัสดีครับ มีคนเหมือนจะเล่นกีตาร์อยู่ข้างใน น่าจะเป็นสายเกา เกาไข่ไม่ใช่เกากีตาร์ครับ เฮ้ยหรือไม่ใช่วะ อ๋อฟังวิทยุ เอ่อโทษนะครับฟัง วิทยุ
How can I help you?
เอ่อมีอะไรช่วยหรือเปล่าครับ เอ่อโทษนะครับพอดีผมแล้วเพื่อนของผมเนี่ยต้องการที่จะมาขุดอะไรสักอย่างในบริเวณพื้นที่ของคุณนะครับผมเลยต้องการที่จะขอคำอนุญาตนะครับ
Who are you?
นี่คุณเป็นใครครับอ่ะกูใส่เสียงมั่วอ่ะใหม่อ๋อเราเนี่ยเป็นรัฐบาลเหรอเนี่ยเออพวกเราคือหน่วยงานจากรัฐบาลครับเราเนี่ยต้องการที่จะขุดอะไรสักอย่างบริเวณรอบๆนี้นะครับนี่คุณเนียนขนาดนี้เหรอวะ
Government?
หน่วยงานจากรัฐบาลอย่างนั้นเหรอ
Get off my property.
ออกไปจากพื้นที่ส่วนตัวของกู คือเราแค่แบบมามองหาวัตถุโบราณอะไรบางอย่างนะครับ คุณไม่เห็นจะจะต้องสนใจอะไรเลยอ่ะ
Just go away.
ออกไปซะเดี๋ยวนี้เลย แค่ผมได้รับอนุญาตจากคุณก็พอแค่นั้นแหละครับ เพื่อคุณจะได้ไม่ฟ้องเราทีหลังอ่ะและผมก็ไม่ต้องที่จะหักขาคุณด้วยอะอ้าวเอาแล้วครับผมเหมือนตกลงจะไม่ลงตัวซะแล้ว
All right, do whatever you want. But can you move those two bags over there? It would mean a lot to me.
ชายคนนี้ก็ดูเหมือนจะกลัวเราอะบอกว่าโอเคทำอะไรก็ได้คุณอยากจะทำเลยแต่คุณช่วยย้ายกระเป๋าใบนั้นไปที่นั่นได้ไหมมันจะมีความหมายมากเลยสำหรับผมย้ายไปไหนวะโอเคครับคุณเป็นคนที่ดีมากเลยนะครับสุดท้ายก็อนุญาตกระเป๋าคืออะไรวะเนี่ยไม่ใช่กระเป๋ามันคือถุงแล้วอย่างนะครับ คืออะไร น่าจะเกี่ยวกับการนำฟาร์มแหละนะผมว่า ไปย้ายไปไหน ไปกระต๊อบข้างหลังปะ จอนนี่ไม่ช่วยอะไรกูเลยอ่ะ มึงมาทำไมวะเนี่ย เอ้ย มีศพข้างหลังบ้านซะด้วย มันคือปุ๋ยหรือเปล่าครับอันนี้ ผมคิดว่าน่าจะปุ๋ย เดี๋ยวโทษนะครับ ย้ายไปไหนครับพี่ ดูลองเดินไปหน้าบ้านกัน จอนนี่แม่งเปลืองแรงกูชิบหายเลย อ๋อ ไปวางไว้หน้าบ้าน โอเค จัดไปครับ เรียบร้อย ถ้างั้นเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีใครอยู่ในบ้านละ ถ้าเหมือน จะเป็นศพลูกเมียหรือเปล่า เอ้ย หรือว่าเป็นศพที่เราต้องการ ที่จะมาขุด ถ้ามันสามศพนะ เออ น่าสงสัยนะนี่ ตอนนี้กูอยู่ไหนอะ เหมือนกูมาคนเดียวอะเอาจริง เรียบร้อยละ อุ้ย ไอสัตว์บีบแต่พ่อหมอจอนนี่ บีบทำไมเนี่ย ฮะ ไอ้นี่มารยาทไม่มี แล้วขับไปไหนอะ อ๋อ มันเราเข้ามาใน ลึกเข้ามาอีกอะ เออ น่าจะเป็นส่วนหลังบ้านนะครับ ผมนึกว่าศพนั้นที่ เอาอันนี้ขึ้นยังไง มันมีอะไรกั้นอยู่อะ อ๋อ นี่ไง เย็ดเค มีมินิเกมเล็กๆน้อยๆ อ้าว ไม่ยกเลยวะ หรือมันมีสามอัน อ๋อ สามอัน โอเค หาแป๊บ อืม อยู่ไหนนะ ฝั่งนู้นป่ะครับ ตอนแรกมันอยู่ฝั่งนี้อันหนึ่งละ อ๋อ นี่ไง โอเค เจอแล้วไอ้บ้าเอ้ย สวยครับ ไป น่าจะเข้าได้ละ โอเค น่าจะไม่ได้มีคนเข้ามานานแล้วนะ เป็น farmer นะครับ ก็เลยต้องแบบมีพื้นที่แบบเยอะหน่อย แล้วเริ่มมืดแล้วด้วย ชิบหายแล้วเพื่อนจอนนี่ กูมาตั้งแต่เช้าจนตอนนี้มืดแล้วอะ นี่ แล้วนายจำได้หรือเปล่าว่าเราฝังไว้ตรงไหนอะ
I'm pretty sure I'll park at the crossroads.
ฉันค่อนข้างมั่นใจอยู่นะว่าจำได้เนี่ย เดี๋ยวฉันจะจอดรถตรงสี่แยกแล้วกัน
You'll go straight down the road. There should be an unmarked grave there.
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็เดินตรงตามไปถนนเลย แล้วเราจะเห็นหลุมศพที่ไม่มีเครื่องหมายวางอยู่ ไม่มีนะ คุณผู้ชม
I'll dig up the other guy. We'll meet back at the car.
โอเค หลังจากนั้นเราก็ขุดชายคนนั้นขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอที่รถแล้วกัน
Don't make too much noise. When you're finished, put their remains in your bag. Take care.
แล้วก็อย่าทำเสียงดังเกินไปนะ เมื่อขุดเสร็จแล้วก็หยิบซากสัตว์พวกนั้นใส่กระเป๋าแล้วก็ระวังด้วย เข้าใจแล้วเพื่อน นัดแนะกันตามนี้นะครับผม โอ้โห แล้วจอนนี่ทิ้งกู คือมันสองศพไงคุณผู้ชม ถ้าอยากให้งานเร็วมันก็ต้องแบบว่าแยกกันไปอะนะ <sighs> คงไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่หรือวะเพื่อน แล้วจอนนี่มันไปแล้วเหรอวะ บอกให้เราเดินตามทางไปนะ จะเจอหลุมศพที่ไม่มีป้ายนะครับ เฮีย กูสาห์ดีใจมาตอนเช้า แม่งมาถึงดึกจนได้ แล้วแม่งมืดแล้ววะ ไปฉายไปเฉยไม่มีด้วยครับผม มีปะ เฮ้ยใช่ว่ะ แล้วตรงไปคืออะไรอ่ะคุณผู้ชม เราลองไปดูดิ ตันว่ะ อุ้ยแสดงว่าเราแอบมาฝังไว้ด้วยนะครับเนี่ย พูดถึงว่าทำไมจอห์นนี่ไม่โดนจับวะ เฮ้ยเอาดีๆนะไม่เอาน่ากลัวน่ากลัวนะไอ้เค เชี่ยระแวงว่ะ เชี่ยเหลือแต่กระดูกเหี้ยเคกลัวไปละ มองซ้ายมองขวาระวังไว้ให้ดีนะครับ เก่งเลย เก่งรอเลย เดี๋ยวเดิน เอ้ยเราวิ่งไม่ได้ด้วย ดีนะรถไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย อะไรอะ แวบๆเหมือนควาง ใช่ไหม ควางอะไรเร็วขนาดนั้นวะ โอ้ยแล้วก็ บรรยากาศแม่ง ไม่ได้มีวิญญาณอะไรตามกูมาใช่ไหมนั่นไงกูถึงรถแล้ว เร็วๆเลย เร็วๆ โอ้ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ออก จอนนี่อยู่ไหนวะเพื่อน จอนนี่มายังวะ อยู่ในรถแน่เลย โอเค จอนนี่มาแล้ว ไปเร็วไอ้เหี้ยอุ้ย เออ มึงจะบีบแต่พ่อไง บอกไม่ทำเสียงดังไง เอาขึ้นดิ ปิดกระบะ เอ้า เออ เหี้ยเอ้ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ ตอนนี้กูเป็นไรวะ หัวแปะปะ หน้าเลือดมันเลยครับ อือหือ ดาวห้าแฉก เต็มปืด เชี่ยเอ้ย ฉันล้มเหลวไปแล้ว แต่นายไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นน่ะ วิ่งหนีไปซะ ใครทิ้งข้อความไว้ให้กูวะ แต่จอนนี่ไม่น่าใช่แล้ว จอนนี่ตายไปแล้วนะ เลือดแบบ โอ้โห เย็ดเข้กุญแจขวามือวะ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนเป็นบ้านฟาร์มนะ อุ้ย เฮ้ย เชี่ย เร็ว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 โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย อ้า อุ้ยขวานขวานซิ่งว่ะแกงว่าเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้สั่งล็อกด้วยยะเก้สวยจัด ถีบแม่งเลยเอาดิ อ๋อนี่เราเหรอเนี่ย นายทั้งสองคน เอ้าคืออะไรอ่ะแล้วไอ้เหี้ยนี่จอนนี่นี่
All right, man.
เอ้า คืออะไรวะ DIGGING House What คืออะไรวะ The A นะผมจบเรียบร้อย กำลังมาติดไปต่อเรื่องว่าเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้กับเราได้คือยังไงวะเนี่ย เรื่องที่ start level คืออะไร อ๋อ ลองดีไหมได้เหรอจบได้แบบหลายฉากเหรอ ไหนลองดูดิ แล้วศพในรถคือใครวะไม่ใช่จอนนี่เหรอ ไม่จอนนี่เหลี่ยมเราแค่นั้นแหละมาดิวะมาดิ สองล็อกแล้วยังไงต่อ แต่จอนนี่มันถีบเราจากด้านหลังวะอ๋อเหมือนเราเปิดประตูไปแล้วจอนนี่ถีบ มาดิมาดิลุงลุงมาดิ ลุงไม่ทันผมหรอก ก็ก็จบเหมือนเดิมปะ อืมส้นตีเลยครับผมเสิร์ฟที่หน้า แล้วก็ทั้งสองคนนี้
All right, man.
ฝั่งเราทั้งเป็นอะ โคตรเดือด มันก็ดูไม่มีฉากจบอื่นเอ้ยหรือว่าแบบลองโดนจับได้ไหมคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวลองดูนะ โอเคเดี๋ยวลองให้มันจับได้ดูนะยอมแล้วพี่ ก็อยู่ได้ไม่มีอะไรโอเคแสดงว่าจบได้แบบเดียว เอาในความเข้าใจของผมผมคิดว่า มันน่าจะรู้เห็นกันแหละสองคนนี้นะครับ จอห์นนี่กับ ลุงได้เป็น farmer เหมือนต้องการที่จะจับเรามาเป็นเครื่องบูชายัญ เหมือนเป็นตัวตายตัวแทนของ สิ่งที่จอห์นนี่ได้ทำลงไปแล้วก็คือชนสองศพนั้นนะ แล้วเหมือนว่าสองศพนั้นอาจจะแบบต้องการตัวตายตัวแทนหรือเปล่า ทีนี้จอห์นนี่ก็เลยหลอกเรานะครับเพื่อให้ไปช่วยอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วก็คือรู้เห็นกับเจ้าของฟาร์มนั่น เราก็เลยจะต้องการให้เราเนี่ยตายแทน เพื่อที่จะทำให้จอห์นนี่รอดน่าจะประมาณนั้น หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นผมก็ยังนึกไม่ออกเท่าไหร่ แต่คิดว่าอันนี้ดูน่าจะแบบใช่สุดละ แต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วเราก็โดนจอห์นนี่เพื่อนรักหักหลังจนได้นะครับสำหรับเกม Digging House ก็หลังหักกันไป ฝั่งทั้งเป็นด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยโชคชัยวะครับ